โมมากิน ชาแนล
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับโมช่องโมมากิน ชาแนลนะคะ ตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่บ้านไร่หมู่ 4 ค่ะตำบลบางประมุงอำเภอโกรกพระนะคะ จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ วันนี้นะคะโมมาเจอร้านเด็ดอีกร้านหนึ่งนะคะ เป็นร้านที่ลูกค้าเยอะมากๆเลย แล้วก็สินค้าของเขาเนี่ยหอมออกไปนอกท้องถนนเลยนะคะนั่นคือร้านป้าหยุดกล้วยทอดนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะคะ ทำไมลูกค้าเยอะจังเลย
กล้วยกับมันแล้วก็กล้วยสองถ้วย
มันทอด อันนี้กล้วยทอด อันนี้ถั่วทอดนะคะ
อันนี้กล้วยเอ๊ะถั่วกี่วันแล้วทำไมหางมันดำ
วันนี้ค่ะ
เอาซื้อคาโคกับ ไออย่างนะ กับเต้าหู้ อย่างละชุด
ขายชุดละ30 บาททุกอย่างเลยใช่ไหมจ๊ะ
20 ค่ะ
อ๋อ20 บาท ชุดละ20 บาทนะคะเพื่อนๆ3
3 ชิ้น20
ชิ้น20นะคะ โอเคค่ะ สวัสดีป้าหยุดด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ป้าหยุดขายกล้วยทอดอย่างเดียวเหรอคะ หรือว่ามีอะไรบ้างคะ
อ๋อมีถั่วทอด
ค่ะ
เต้าหู้ทอดมันทอดค่ะ
ค่ะ มันทอดนะคะ
แล้วก็มีโดนัทไปรับโดนัทมา
ค่ะ
ค่ะ
อยู่ที่ 20 บาทหมดเลย
อ๋อโดนัท25ค่ะ
โดนัท25นะคะอย่าง
นอกนั้นชุดละ20หมดกล้วยทอดมันทอด
อ๋อ นอกนั้นชุดละ20นะคะ ขายทุกวันไหมคะ
ทุกวันค่ะ
ค่ะ กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ตั้งแต่7 โมงถึงประมาณบ่าย 2หรือบ่าย 3อะค่ะ
อ๋อ 7 โมงเช้าถึงประมาณบ่ายไม่เกินบ่าย 3เนาะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
ถ้ายังอยู่ก็ถึงบ่าย 3
อ๋อค่ะ
บางวันก็หมดตั้งแต่บ่าย
อ๋อ ค่ะ อันนี้ทำกำลังจะทำกล้วยทอดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นกล้วยหักมุกค่ะเนี่ย
อ๋อ เป็นกล้วยหักมุก กล้วยทอดมีสองอย่าง มีกล้วยน้ำว้ากับกล้วยหักมุกเหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะ
อืม มันต่างกันยังไงคะรสชาติ
ก็กล้วยหักมุกมันจะออกมันหน่อยแต่กล้วยน้ำว้าจะหวานจะหวานเข้ม
อ๋อ ค่ะ นี่เป็นกล้วยน้ำว้านะคะ กล้วยน้ำว้านี่ผ่าครึ่งเลย
ค่ะลูกมันเล็ก
อ๋อ ลูกเล็กจะผ่าครึ่งนะคะอืม
ลูกเล็กจะผ่าครึ่ง ถ้าลูกใหญ่ก็สามชิ้น
ค่ะ อืม ต้องแช่น้ำอะไรไหมคะ หรือว่าไม่ต้องแช่
ไม่ต้องเลยค่ะ
ทอดอย่างนี้เลยนะคะอืม
ค่ะเดี๋ยวก็ลงใส่แป้ง
ค่ะ เพื่อนๆสามารถมาอุดหนุนได้นะคะ ถ้ามาที่กกพระก็ขอเชิญที่ร้านนี้ได้เลยนะคะ
ค่ะแยกเข้ามาทางศาลเจ้า
อืม ค่ะ
โขกพระบางกะฝ่อค่ะ
ค่ะ
ใครจัดร้านให้ครับเนี่ย
ลูกชาย
<laughs>
จัดร้านดีมาก
ลูกชายก็จบศิลป์มาด้วย
โอ้จัดร้านสวยนะคะเพื่อน
แล้วอีกคนก็เป็น เรียนจบมาจากสื่อมวลชน
ๆอ๋อ เก่งจัง
ลูกชายอ่ะ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ที่ไหนคะ
แต่ ตอนนี้เขาไปทำงานไอ้นั่นไปแล้วไปอยู่บริษัทไทยเวฟ
อ๋อ ไทยเบฟ โอ้โห นี่บริษัทแบบใหญ่เลยนะคะนี่ อืม
ของเขานี่ไอ้เป็นต้นไม้อะไรน่ะใบไม้อะ
อ๋อ
ตอนนั้นเขาก็
นี่ค่ะร้านแบบน่ารักน่ารักนะคะ
แต่คนโตทำสติกเกอร์ ทำนามบัตรทำตายางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ย อ๋อ
คือการจัดร้านดูสวยมาก
เออ มันทอดเสร็จแล้วเหรอคะ
ค่ะลูกชายคนเล็กจบป.6
ลูกค้ามาอีกแล้วค่ะ อันนี้ก็คือนำกล้วยไปใส่แป้งนะคะ ในนี้เหมือนเห็นมีมะพร้าวด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะมีมะพร้าวมีงา
มีมะพร้าวมีงา น่าทานมากค่ะ ใส่ลงไปแล้วจ้ะ พอครั้งหนึ่งคือหมดเลยใช่ไหมคะ น่าทานมากค่ะ วันหนึ่งใช้กล้วยประมาณเท่าไหร่อะคะ
อ๋อก็ไม่มากเท่าไหร่ก็ประมาณ6-7 หวีค่ะ
อ๋อ 6-7 หวีนะคะ
เพราะมีมันด้วยแล้วก็มี
ก็เยอะนะ เพราะว่ามีมันมีขาหมูด้วย นะจ๊ะ
ขายช่วงพักหนึ่งก็หมดละบ่ายบ่ายบ่ายสองใครพักกิน สองคนนะคะ
อ๋อ โห น่ากินจัง หอมอะมีความหอมมะพร้าวนะคะนี่
กลิ่นมะพร้าว
กลิ่นมะพร้าวออกเลยนะคะ
มันไม่ได้ใส่ใบเตยใบเตย
อ๋อ ค่ะ
ปกติใส่ใบเตย
อ๋อ ปกติจะแบบโรยใบเตยไปด้วย นี่ค่ะ ป้าหยุดเขาขายแมสด้วยนะคะ นี่มีแมสเด็กแมสผู้ใหญ่นะ ราคา
25
25 บาท นี่ อันนี้กี่บาทจ๊ะ
25
25 บาทนะคะ แล้วก็อันนี้ก็25นะ แล้ว
อืม
ถึง30
นี่มีแบบนี้เลย โห มีแบบหลากหลายเลยนะคะเพื่อนๆ
เสื้อกันฝนก็
แล้วก็เสื้อกันฝนก็มี แล้วก็นี่ค่ะ ป๊อกกี้ แล้วก็ที่ห้อยแมสนะคะ มาอุดหนุนคุณป้าได้นะคะ แอลกอฮอล์ก็มีค่ะ น้ำอัดลม น้ำยาล้างจานอะไรก็มีนะคะ ตะกร้าก็มี นี่ค่ะ น่ากินมาก
กล้วยหักมุก
กล้วยสวยมาก นี่ เริ่มสวยแล้ว
กล้วยน้ำว้าไงกล้วยน้ำว้าจะงอมแล้วมันจะงอ
อ๋อ
มันจะอมน้ำมันนิดๆแต่กล้วยน้ำว้า
ค่ะ
ถ้าเป็นกล้วยหักมุกก็จะตรง
ค่ะ
กล้วยไม่งอม
อันนี้คือใกล้จะสุกยังคะ
ใช่แล้ว
ใกล้จะสุกแล้วนะคะนี่ สีสวยนะ
ใช่
ใช้ได้แล้วโอ้ยน่ากินจังเลย ว้าว อ๋อมาพักไว้ที่นี่ก่อน น่ากินจัง ใส่แล้วจ้า ว้าว น่ากินมาก
ลองทั้งสองอย่างเลยค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะได้ ทอดใหม่จะหอมหอมมากเลยค่ะเพื่อนๆแบบมีความหอมมะพร้าวหอมกล้วยนะคะ อืม
ยังไม่ได้นะ เอางอมด้วยปะ
ไม่ค่ะ
เอาแต่ของมุกเนาะ
จากคะนองเลย นี่ค่ะ
น้ำจิ้มใส่ไปแล้วเนาะ
ลูกค้ามาเรื่อยๆนะคะ
เรื่อยๆของพี่เยอะหน่อยแล้วก็หยุดไป
ใครขายร้านอ่ะ ร้านใครขาย
ฮะ
เนี่ย
อ๋อไปรับมา จ้าดำเข้าไปเที่ยว แล้วเขาก็คุย เลยเอามาด้วย
ฝากเอาถุง
จ้ะ
กล้วยตากด้วยนะ
ได้จ้ะ
กล้วยตาก
มีใช้ถุงกระดาษด้วยนะคะ
เป็นกล้วยทอดบาง่
นี
มีแค่ 10 หวาน
ประมุง
โอเคค่ะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มนะคะ ใส่ถั่วลิสง
ถั่วลิสงก็คั่วเอง
ถั่วลิสงคั่วเองนะคะ พริกค่ะ อันนั้นอะไรจ๊ะ ผักช
ผักชี
ี นี่แหละค่ะ สูตรเด็ดอร่อย เรียบร้อยค่ะ
85
นี่ กล้วยทอดขายดีสุดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
พอช่วงนี้ตลาดนัดเขาจะปิดด้วยแล้วก็เลย หาอะไรกินยาก
อ๋อ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่ค่อยมีคนทอด
อ๋อ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นของกินโบราณเนาะ
ค่ะ
แล้วก็แบบแต่คือยังนิยมทานกันอยู่อะค่ะ
จะไม่ออกบ้านแล้วนะ
<laughs>
ฝนหายแดดออก
อืม
ออกสักทีตะเกี่ยวข้าวว่าช้าก็แหมฝนตกซะ หน้าแล้วเกิน
ถั่วจ้ะ โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้โมขอลาไปก่อนนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Pas de soleil, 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 pas de soleil.